Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News เด็กประชาธิปัตย์ฉุน เจอพาดพิงนโยบายประกันรายได้เกษตรกร ซัดสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ ประธานพรรคสร้างอนาคตไทย ใช้เทคนิคทางการตลาด คิดนโยบาย มุ่งแต่คะแนนเสียง เปรียบเสมือนน้ำผึ้งอาบยาพิษ ที่ภายนอกดูหอมหวาน แต่แฝงไว้ด้วยอันตรายที่คาดไม่ถึง วันที่ 16 กันยายน นายชัยชนะเดชเดโช สส.นครศรีธรรมราช และรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ กล่าวตอบโต้ภายหลังนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ ประธานพรรคสร้างอนาคตไทย กลับใช้เวทีสัมมนา อันดามันรอด ประเทศไทยรุ่ง ที่จังหวัดภูเก็ต พูดโจมตีการทำงานของพรรคประชาธิปัตย์ในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ โดยระบุว่าพรรคประชาธิปัตย์มีสส.ภาคใต้มาตลอด แล้วสส.ทำอะไรไม่เคยพูดอะไรในครม.และพูดแต่เรื่องประกันรายได้เกษตรกรของหมูหมูใครก็ทำได้ ซึ่งตนมองว่านายสมคิดคงไม่ทราบว่านโยบายของพรรคประชาธิปัตย์เรื่องประกันรายได้เกษตรกรได้ผลตรงตามที่พรรคตั้งเป้าไว้ว่าจะต้องให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่โดยมีขั้นตอนน้อยที่สุดและรบกวนงบประมาณน้อยที่สุดนายชัยชนะกล่าวว่าไม่เหมือนกับนโยบายที่นายสมคิดคิดขึ้นตั้งแต่สมัยอยู่พรรคไทยรักไทยจนถึงปัจจุบันที่มีปัญหาวิพากษ์วิจารณ์ตามมาเป็นอย่างมาก อาทินโยบายพักหนี้เกษตรกรรายย่อย 3 ปี วงเงินไม่เกิน 100,000 บาท ซึ่งเป็นการไม่จ่ายหนี้แต่ดอกเบี้ยสูงอย่างน่าตกใจทำให้เกษตรกรผู้เข้าโครงการต้องเป็นเหยื่อของหนี้นอกระบบนโยบายกองทุนหมู่บ้าน หมู่บ้านละ 1 ล้านบาท ถูกวิจารณ์ถึงการกู้ยืมเงินเพื่อไปซื้อของใช้ฟุ่มเฟือย ซึ่งเงินจำนวนนี้หมุนกลับไปยังกลุ่มทุนที่สนับสนุนรัฐบาลในวันนั้น ขณะที่นโยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต้องปรับหลักเกณฑ์ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ใหม่ เพราะมีหลายรายที่ยากจนจริงและควรได้สิทธิแต่ไม่ได้สิทธิ์และนโยบายคนละครึ่งปรากฏว่าร้านค้าที่เคยร่วมโครงการกลับต้องมาเสียภาษีเต็มๆสิ่งเหล่านี้ถือเป็นนโยบายที่คิดมาโดยนายสมคิดและทีมงานที่ใช้เทคนิคทางการตลาดมุ่งแต่คะแนนเสียงเพื่อให้ประชาชนคิดไปเองว่าได้ประโยชน์แต่กลับมีผลกระทบมากในภายหลังเปรียบเสมือนน้ำผึ้งอาบยาพิษที่ภายนอกดูหอมหวานแต่แฝงไว้ด้วยอันตรายที่คาดไม่ถึง ผมอยากบอกนายสมคิดว่าสส.พรรคประชาธิปัตย์ทุกคนคลุกคลีกับประชาชนเป็นอย่างมากและทราบความต้องการของประชาชนว่าต้องการอะไร จนกลายมาเป็นนโยบายที่ประชาชนได้ประโยชน์ มีความยั่งยืน และไม่สร้างภาระทางการเงินของประเทศ ดังนั้นผมขอให้นายสมคิดรอดูวันที่พรรคประชาธิปัตย์จะได้เปิดนโยบายเพื่อใช้ในการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ แล้วนายสมคิดจะรู้เองว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้คิดแค่นโยบายประกันรายได้เกษตรกรเท่านั้น แต่คิดไปถึงการฟื้นฟูประเทศจากวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ด้วย นายชัยชนะกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Daily News อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ